สวัสดีค่ะ การแก้ไขปัญหาในห้องน้ำหลาย ๆ เรื่อง เจ้าของบ้านอย่างเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งช่างเทคนิค หรือใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรเลยค่ะ เพียงแค่เรารู้หลักการง่าย ๆ เจ้าของบ้านอย่างเราก็สามารถทำได้เอง โดยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองค่ะ วันนี้มิ้นจะพาไปชมวิธีการเปลี่ยนฝารองนั่งของโถสุขภัณฑ์กันนะคะ เราลองไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะสังเกตนะคะ จะมีปุ่มสีเงินอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเสียงกิ๊กก็คือมันจะเป็นการปลดล็อกสปริงด้านในค่ะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบชุดยึดน็อตนะคะ ก็แค่ดึงออกง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ทีนี้ก็จะเจอตัวน็อตยึดนะคะ ทีนี้อุปกรณ์หนึ่งเดียวของเราไขควงหัวแฉกค่ะ ก็ขันน็อตค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะนำชุดอุปกรณ์ ตัวเดิมค่ะ ที่มาจากชุดฝารองนั่งตัวใหม่นะคะ ชุดน็อตตัวนี้ค่ะ เอามาใส่ ประกอบให้เหมือนเดิม ให้เหมือนตอนที่เราถอดไปนะคะ ทีนี้เทคนิคนิดนึงนะคะ ขันให้ แน่นแค่พอประมาณค่ะ ไม่ต้องแน่นมาก ฝารองนั่งอันใหม่นะคะ เอามาใส่ลงไป ปิดลง เราสามารถขยับตำแหน่งให้มันตรงกับตัวโถก่อน แล้วก็ ถอดฝาออกค่ะ นำไขควงมายึดตัว ชุดยึดให้แน่นตามตำแหน่งที่เรา ตั้งไว้นะคะเมื่อกี้ ก็ นำฝาครอบนะคะ มาครอบเพื่อปิด ให้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วได้ตำแหน่งก็นำฝารองนั่ง มาใส่ ดันให้ดังกึกนะคะ ตัวล็อกก็จะล็อกอัตโนมัติ เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้ฝารองนั่งอันใหม่เรียบร้อยค่ะ
ในกรณีสุขภัณฑ์ของคุณมีฝารองนั่งรูปแบบนี้ เราจะใช้อีกวิธีการหนึ่งค่ะ ลองมองไปที่หลังฝาซึ่งดูมิดชิดนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นฝาครอบปิดหัวน็อตนั่นเองค่ะ เราก็เพียงแค่แกะเปิดฝาครอบน็อตออก แล้วก็ใช้ไขควงปากแฉก หมุนคลายเกลียวน็อตออก แล้วเราก็ทำการยกฝารองนั่งออกได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาน็อตและชุดประกอบที่มีมากับฝารองนั่งอันใหม่ รวมถึงตัวฝารองนั่ง มาวางให้ตรงกับตำแหน่งแป้นรูยึด แล้วก็ทำการขันน็อตให้แน่นพอตึงมือนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำการปรับตำแหน่งตัวฝารองนั่งให้เข้าที่ เมื่อฝารองนั่งเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการขันน็อตให้แน่นยึดติดกับตัวโถได้เลยค่ะ สุดท้ายก็ทำการปิดฝาครอบน็อตให้เรียบร้อยสวยงาม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนฝารองนั่งโถสุขภัณฑ์ด้วยตัวเองได้อย่างง่ายดายแล้วนะคะ